สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมแจ๊บครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Oil Based นะครับ และวิธีการใช้งาน โดยผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โดย Oil Based อย่างที่หลาย ๆ ท่านรู้นะครับ ก็คือมันจะทนเหงื่อล้างออกยากนะครับ เวลาเซ็ตตัวก็จะนิ่มๆเหนียวๆนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ โดย Oil Based นี้ก็จะมีโฮต่างๆ แตกต่างกันไปนะครับ โดยนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ firm hold แล้วก็ heavy hold นะครับทำไมผมถึงยกแค่สองโฮนี้มา เพราะว่าผมเห็นว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะมีปัญหากับสองโฮนี้นะครับ ก็คือ อาจจะเวลา warm แล้วอาจจะเป็นลิ่มอะไรอย่างนี้ทำไมถึงเป็นลิ่ม เรามาดูกันครับ นี่ผมยกตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นของ Prom Not Dead นะครับ ตัว Firm Mate กลิ่นองุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น firm hold นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น firm ที่หนักหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมจะยกตัวนี้มานะครับ ของ Prom Not Dead อีกเช่นกัน เป็นตัว ซี คิว ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น firm hold แต่ก็จะเบากว่าตัว Firm Mate เมื่อกี้นะครับ มาเริ่มจากการ scoop out เลยนะครับ การ scoop out ก็ scoop ปกตินะครับ ยิ่งถ้าโฮสูงๆหน่อย เราก็จะ scoop ออกมาแค่นิดเดียวนะครับ เวลา warm มันจะได้ไม่ไม่ยากนะครับ อาจจะสกู๊ปมาแค่เท่านี้ครับ เล็กๆ จะสกู๊ปใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แต่เวลา warm มันก็ต้องใช้เวลาในการ warm แล้วก็เราต้องเน้นให้มากกว่าที่เราสกู๊ปออกมาเล็กๆครับ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดลิ่มได้ ก็คือผมมองว่าการ warm เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยของการที่เราจะใช้ pomade ถ้าเรา warm ดี แล้วขั้นตอนต่อไปคือการ breakdown การ breakdown ก็จะง่ายครับ แต่ถ้าเรา warm ไม่ดียังเป็นก้อนเป็นลิ่มการ breakdown อาจจะเป็นก้อนติดหัวครับ เนี่ยครับ ก็เอามานิดนึง เราก็ warm ปกติเลย อันนี้เป็นตัว Firm Mate นะครับ warm อ่า นะครับ warm ให้ได้ที่ ก็มันก็ละลายพร้อมกับ break พร้อม breakdown แล้วบนหัวเราก็ใส่ไป โดยการ breakdown นี้เราจะค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆแหวกค่อยๆแหวกอย่างนี้ ค่อยๆใส่ลงไปใส่ลงไปครับ ค่อยใส่จนทั่วหัว ถามว่าต้องใช้กี่สกู๊ป นั่นขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลักๆก็คือเส้นผมของท่านเองว่าเส้นผมของท่านมีความยาวแค่ไหน หนาหรือเปล่า ก็ค่อยๆใส่ไปครับ จนทั่วหัว ก็ลองลองหาดูครับว่าตัวท่านเองจะใช้กี่สกู๊ป จะรู้ว่ามันทั่วหัวเมื่อไหร่ก็ ตอนเราขยี้ เป็นจุดๆๆไป ให้มันกระจายไปทั้งหมด ผมมีวิธีนี้นะสำหรับผมอะก็คือพอใส่เสร็จปุ๊บก็ใช้มือเสยๆเสยๆถ้าถ้าพอเสยแล้วมัน มันแบบ slick back ได้โดยใช้มือแบบไปอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มทั่วหัวแล้วเราเราก็เน้นเน้นในพวกที่มันยังแตกๆหน่อย เราก็ใส่ไปใส่ไป เมื่อกี้ผม warm ตัว Firmade ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวผมมา warm ตัว ซี คิว ซี ให้ดูกัน เนี่ยนะผมก็สกู๊ปออกมานิดเดียว จะสกู๊ปใหญ่ก็ได้อย่างที่ผมบอก แต่ท่านก็ต้องเน้นหน่อยในการ warm เนี่ยครับออกมาแล้วก็ warm ปึ๊บละลาย ละลายแล้วเราก็ breakdown ใส่ไปลูดกระจายกระจาย เนี่ยสองสองขั้นตอนนี้ผมว่าเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าถ้า ถ้า warm ไม่ดี breakdown ไม่ดี เวลาท่านต่อไปคือคือขั้นตอนการหวี เวลาหวีอ่ะมันก็ ทำให้จัดทรงยาก หรือบางทีหวีไปแล้วอ่ะ มันก็อาจแตกออกมาอย่างนี้ก็ได้ อาจออกมาอย่างนี้ก็ได้ อาจออกมาอย่างนี้ก็ได้ ก็คือแปลว่าท่านยังใส่ไม่ทั่วหัว หรือยังใส่ไม่พอ ก็ ผมก็เคยประสบปัญหาอย่างนี้มาแล้วนะ คือใส่ไม่พอ เพราะตอนแรกๆที่ผมเล่นใหม่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าใส่กี่สกู๊ป ผมก็ใส่แค่สองสกู๊ป สามสกู๊ปแค่นี้เอง เพราะอะไร เพราะตอนแรกใหม่ๆก็เห็นว่ามันราคาก็ไม่ได้ถูกนะ ราคาหกเจ็ดร้อย ก็กลัวมันหมด ก็เลยใส่น้อยๆเดี๋ยวมันหมด แต่หลังๆมานี้เข้าใจแล้วว่าเราต้องใส่ให้มันทั่วหัวให้มันพอดี มิเช่นนั้นอ่ะเราก็จะ ไม่ได้ประสิทธิภาพที่มันออกมาเต็มที่ เราก็ได้ออกมาแค่นี้นิดหน่อยๆ มันก็ทำให้ท่านไม่มีความสุข ท่านอาจจะโทษว่า pomade เฮ้ยเอาไม่อยู่ ยังไงลองใส่ทั่วหัวดูก่อน แล้วก็ผมว่าน่าจะสนุกกับมันแน่นอน ครับหลังจากนั้นเราก็มาดูเราก็หวีไป เราจะจัดทรงอะไรเราก็หวีหวีหวีไป แค่นั้นเอง เพราะส่วนสำคัญอยู่ที่ warm กับ breakdown ครับ ส่วนการหวีท่านอยากจัดทรงอะไรก็หวีไปเลย อันนี้ผมหวีคร่าวๆนะ slick back ไว้ พอ พอเสร็จแล้ว มือเราเปื้อนน้ำมัน เราเปื้อนตัว oil base เราก็หาผ้าสักผืนนึงมาเตรียมไว้ เราก็ใช้เช็ดที่ผ้า เพราะว่าถ้าล้างน้ำ น้ำกับน้ำมันมันแยกส่วนกันอยู่แล้ว ล้างไงมันก็ไม่ออก ก็คือต้องใช้เวลานานมากถึงจะออกอะครับ คือหาผ้าสักผืนนึงแล้วก็มาเช็ดเช็ดเช็ดมือ หรือมีวิธีนึง ซึ่งผมก็ใช้ประจำอยู่เหมือนกันเวลาผมไปเรียน ผมใส่กางเกงยีน ผมก็เอามือนี่แหละที่เปื้อน Oil Base ก็ถูๆที่กางเกงยีน ก็เหมือนว่าเราเล่น fade กางเกงยีนไปในตัว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับ ว่าเราจะเช็ดจากอันไหนดี ส่วน Oil Base ก็จะมีการ build up นะครับ การ build up ก็คือ เรา เราเหลือ pomade อยู่บนหัว ก็คือ ผมแนะนำนี้นะ ให้ให้สระวันต่อวันเลย ก็คือเช้ามาใส่ pomade ตอนเย็นสระผมนอน เพราะอะไรที่ผมแนะนำให้สระวันต่อวัน เพราะว่า ประเทศเราอ่ะเป็นประเทศเมืองร้อน แล้วมีขี้ฝุ่นเยอะ เราออกไปใช้กิจวัตรประจำวันเราอย่างเงี้ย เราก็ เจอความร้อนเจอขี้ฝุ่น บางทีเหงื่อเราออกเงี้ยมันก็จะไปหมักหมม ตอนเย็นเราก็มาสระเอาสิ่งสกปรกนั้นออก แล้วก็มันก็ยังเหลือ pomade อยู่ อาจจะเหลือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย วันต่อมาเราก็ใส่เพิ่มให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ใช้ใช้ได้เหมือนวันแรกที่เราใส่ไปให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมผมก็เคยมีประสบการณ์นะ คือ ไม่สระผมห้าวัน แล้วสระทีนึงห้าวันสระทีนึง เพราะอะไรผมถึงทำแบบนั้น เพราะว่าผมก็ได้รับความเชื่อมาจากพ่อค้า ว่า ฝรั่งเขาห้าวันสระทีนึง ผมก็เออเชื่อมาอย่างนั้น เพราะว่า oil base อะที่เรารู้กันอยู่ มันก็จะสระออกยากถูกไหมครับ ผมก็เลยเอออย่างนั้นก็น่าจะโอเคอยู่ แต่พอหลังๆมาพอได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า เพราะถ้าห้าวันไปจริงๆอ่ะสิ่งสกปรกมันก็จะอยู่บนหัวเราหมักหมมไปทั้งห้าวัน อาจจะเกิดเชื้อราบนหนังหัวได้ ดังนั้นควร สระทุกวันน่าจะดีกว่าครับ หรือถ้าถ้าใครอยู่ในห้องแอร์หรือไม่โดนเหงื่อไม่โดนอะไรจริงๆอ่ะสักสองสามวันก็ได้ถ้าถ้าท่านอยู่ไหวนะ แต่ควรน่าจะสระวันละหนึ่งแชมพูอย่างน้อยนะครับ ต่อมาเรื่องการ degrease การ degrease Oil Based ที่รู้กันอยู่ถ้าสระแชมพูปกติโดยไม่ได้หมักอะไรเลย ก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แชมพู ก็ถึงจะออกหมดนะครับ แต่ก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือการหมักด้วยครีมนวด คือหมักแห้ง หมักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อครีมนวดนั้นๆ หรือ จะใช้โทนิกมาหมักไว้ก่อนก็ได้สัก สิบห้า นาที หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ครับ เอาน้ำมันมาล้างน้ำมันครับ เอามาหมักไว้ แล้วเราก็สระผม สระผมหนึ่งแชมพูปกติมันก็จะออกเกือบหมดเหมือนกันครับ ถ้าไม่ออกเราก็เพิ่มเป็นสองแชมพู ยังไง วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาบอกเล่ากันอีก ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ